ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับเห็นบ้านคนไหมเต็มเลยนะเห็นไหม ดูดิไม่รู้กี่หลังคาเรือนเลยแปลงที่ผมจะพามาดูมาชมมาเป็นทางเลือกกับท่านเนี่ยติดยาวเลยติดถนนติดบ้านยาวๆเลย5 ไร่ไม่ได้เน้นขายครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องปิดหนีไปไหนนะมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับท่านมาเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินให้กับเก็บทองให้กับท่านนี่มีรถมีชุมชนมาได้ตลอดเลยไม่ไกลกรุงเทพมากอยากรู้ว่าแปลงนี้จะเป็นยังไงคุ้มไหมคุ้มเงินท่านไหมถ้าท่านจะซื้อหรือถ้าจะเก็บเงินซื้อสักแปลงหนึ่งใช้เวลานานไหมเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชพาไปดู ตามมาเลยครับไม่ต้องกังวลนะว่าจะมาบังคับเคิบบังคับอะไรกันคงกันขายไม่เอาเบื่อการขายพูดตรงๆตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลย กลับกล้องก่อน อ่ะโอเคนี่ครับเข้าไปก็เป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งอ่ะเนาะนี่ท่านดูนะแปลงนี้อยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีแล้วก็ห่างจากตลาดหรือตัวอำเภอเอาง่ายๆเลยที่ว่าการอำเภอตลาดหรืออนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ยหลังตรงนี้นี่เองประมาณกิโลกว่าๆให้2 กิโลเลยเนี่ยนะห่างจากอนุสรณ์ดอนเจดีย์2 กิโล แล้วแปลงที่ผมจะพามาเนี่ยติดบ้านทุกคนเลยนะเนี่ยติดหมดแล้วที่เห็นอยู่เนี่ย5 ไร่5 ไร่นะกว้างประมาณสัก40 เมตรลึกประมาณ200 เมตรนะไร่นึงประมาณ 400,000 400,000 ได้อย่างนี้อ่ะไม่ได้บอกว่าดีนะไม่ได้เชียร์ขายนะผมบอกแล้วไม่ใช่โจหัวมาบอกว่าไม่ชอบการขายไม่ได้เชียร์ขายแต่มายัดเยียดขายไม่เอาอย่างนั้นผมให้ข้อมูลท่านซื้อก็ซื้อไม่ซื้อท่านก็ลองดูตัวอื่นที่อื่นเป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อประโยชน์กับท่านนะไม่ใช่ประโยชน์กับผมนะครับผมทำเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคประโยชน์ของผู้ซื้อเนาะออกไปเนี่ยติดจากที่เราออกไปนิดเดียวประมาณ30 เมตรขึ้นลาดยาง ขึ้นคอนกรีตอย่างที่บอกออกไปเนี่ย1 กิโลขึ้น4 เลนอ่ะ1 กิโลนะขึ้น4 เลน ลองดูแล้วกันนะห่างจากกรุงเทพประมาณ110-120 กิโลประมาณนี้ก็ลองมาไปดูเป็นทางเลือกดูนะครับเป็นแปลงที่ผมว่ามันโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับเคยมารีวิวไปแล้วเจ้าของขายเพราะว่าเขาไม่ได้มาดูแลเขาอยู่กรุงเทพพูดง่ายๆนะครับไม่ต้องมาประดิษฐ์ประดอยคำพูดอะไรกันมากประปามีไฟฟ้ามีครับ ประปามีไฟฟ้ามีไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้างข้อเสียอย่างที่บอกน้ำไม่ท่วมนะข้อเสียคือประมาณ30 เมตรถึงจะขึ้นคอนกรีตนี่มีรีสอร์ทด้วย อยู่ใกล้รีสอร์ทก็ดูความเจริญมาแล้วกันนะเนี่ย มีร่องน้ำด้วยแต่ไม่ใช่เท่าที่เรานะแต่จะเปรียบให้ฟัง ข้างหน้านี่มีร่องน้ำนะ เนี่ยมีร่องน้ำด้วยนะครับมีร่องน้ำมีอะไรด้วยเนาะไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้มันเป็นฤดูไอ้นี่ไงฤดูแล้งผมรีวิวช่วงกลางเดือนกุมภาไม่ใช่กุมภามีนามันก็เลยดูแล้งๆอย่างนี้นะครับ เห็นธงสองผืนนี่ไหม ผมถึงบอกว่าไอ้ที่มีบ้านทั้งหมดเนี่ยติดแปลงเราทั้งหมดเลย40 คูณ 200นะไร่นึงก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ตีไป 400,000 เพราะหมดเนี่ยเขาขายอยู่2 ล้าน 1แล้วรางวัดให้แล้วด้วย นอกจากรางวัดให้แล้วด้วยเนี่ยก็คือยังฟรีค่าโอนอ่ะฟรีค่าโอนนะครับอย่างที่บอก โอ้ผมมีบินโดรนนะผมบินขึ้นไปในบ้านคนพึบพับเลยหรือไม่ต้องบินโดรนท่านก็เห็นแล้วเนี่ย ป่าเปิดเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันเนาะวันนี้อากาศมันอึมครึมฝนมันตกผมรีวิวประมาณบ่าย 2นะมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าอากาศมันแปรปรวนอ่ะเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาเดินดูอย่างละเอียดครับวันนี้ วันนี้ที่อึ่งไม่มานะ พอที่อึ่งไม่มาปุ๊บผมก็จะสไตล์เป็นรีวิวเป็นสไตล์ผมคนเดียวเลยนะครับเชิงให้ข้อมูล เนี่ยจากนี้นะจากธงอันนี้นะครับ ไปสู่ธงอันนู้น เนี่ยคือหน้ากว้าง ล้างวัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันว่าเป็นไงบ้าง ไม่ได้ทำนาไม่ได้อะไรนะปล่อยมาที่ว่างครับ มีหมุดด้วยนะ เห็นปะ นี่หลักหมุด นี่เขาเรียกว่าเสาประคองเฉยๆนะครับ ไปเดินดูกัน ช่วงฤดูฝนเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยโล่งหมดนี้เลยยันหมดนี้เลยฤดูฝนมันก็จะมี หญ้าเยอะขึ้นบ้างนะแต่อันนี้เป็นฤดูแล้งเนี่ย ติดหลักชมพูอันนั้นน่ะลองดูราคาไม่ได้ลดแล้วนะฮะราคาไม่ได้ลดแล้วนะครับ สำหรับนักต่อทั้งหลายอาจจะผิดหวังนะครับจริงๆกับผมอยากอย่างนี้ด้วยซ้ำผมพูดตรงๆเลยการจะซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อช่องอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้มาดูก่อนไม่เห็นแวบแรกต่อไปก่อนนะครับท่านไม่ได้เป็นประโยชน์ท่านไม่ได้เก่งนะถ้าทำนั้นท่านผิดนะเพราะซื้อที่ซื้อทางมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับบางทีแน่นอนละคนขายเขาก็ตั้งราคาสูงๆไว้ให้ท่านต่อแต่มันมีหลายขยักเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าเพิ่งไปต่อท่านมาดูก่อนนะครับ แล้วมันก็จะมีประเภทอีกบางประเภทสมมุตินะเขาขายอยู่1 ล้านบาทสมมติไม่ใช่แปลงนี้นะเขาขาย1 ล้านบาทนะลดได้900,000ท่านไปต่อเขา700,000บางทีท่านก็ไม่เอาเขานะเขาก็ลดให้เพราะเขาอยากขายสุดท้ายท่านก็ทิ้งความชอกช้ำไว้ให้เขานะครับมันมีคนซื้อมีหลากหลายประเภทนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ดูที่ก่อนอย่าเพิ่งไปต่อนะครับมันไม่ใช่สินค้าประเภทอื่นนะครับเอาเท้าเนี่ยมาสัมผัสพื้นก่อนมาเหยียบพื้นว่าง่ายๆชอบไม่ชอบก็ว่ากันนะครับไม่ชอบก็บอกคนขายเขาไปตรงๆว่าไม่ชอบนะไม่ถูกใจขอไปดูที่อื่นก่อนก็พูดกันไปตรงๆนะครับ ชอบก็บอกชอบลดได้เท่าไหร่ก็ตกลงกันไปก็ว่ากันไปนะบางทีผมไม่เห็นด้วยหรอกกับการที่ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรเลยขอให้ได้ต่อไปก่อนนะครับสินค้าบางประเภทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่มีไว้ให้ต่อนะอ้าว คุณเข้าโลตัสคุณเข้าบิ๊กซีนะคุณเข้าโฮมโปรคุณเข้าโรบินสันคุณเข้าเซ็นทรัลอะไรทั้งหลายแหล่นะ ที่เขาติดป้ายราคาไว้คุณเคยต่อเขาได้สักบาทหนึ่งไหมล่ะเอาแค่บาทเดียวอะ ไม่ต้องไกลหรอกอื่นไกลเอาเซเว่นเนี่ยท่านเคยต่อเขาได้สักบาทหนึ่งไหมล่ะ ทำไมท่านไม่ต่อล่ะ แต่ท่านไปตลาดนัดไปตลาดสดเนี่ยโลละ5 บาทผักโลนึงเนี่ยต่อแล้วต่ออีกอย่างเงี้ยผลไม้โลละ50ต่อแล้วต่ออีกอย่างเงี้ยทำไมท่านต่ออย่างนี้ล่ะแล้วทำไมอะไรที่ไปหรูๆท่านไม่ต่อล่ะมันก็เป็นวัฒนธรรมใช่ไหมว่า กับอะไรที่มันเป็นพื้นบ้านนะขอให้ได้ต่อแต่อะไรที่มันดูหรูหราหมาเห่าไม่ต่อ เห็นไหมมันถึงเป็นอะไรที่มันระบบที่ผมมองว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นต่ออะไรที่ควรต่อดีกว่านะอันนี้ถือว่าผมมาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของบอยเศรษฐีนาคราชนะครับสไตล์ที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแล้วไม่อยากจะเหมือนใครด้วยนะครับ โจหัวมาที่บอกอ่ะผมเบื่อการขายนะบางที ฟีดหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนๆก็มีแต่การขายอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นอะไรที่ แล้วก็ดีไปทุกอย่างเงี้ยผมไม่ชอบนะครับผมว่าเอาเป็นตัวตนดีกว่านะดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีอย่างแปลงเนี้ยน้ำไม่เคยท่วมนะแต่หน้าฝนนะมันก็จะมีบ้างแต่มันไม่เคยท่วมเพราะเขาไม่ได้เอาน้ำเข้ามาต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก ศอกเดียว 30-40 เซน แล้วก็บอกแล้วว่ามันติดบ้านคนนะ มันเป็นลักษณะที่อย่างนี้นะแล้วก็มันอยู่ใกล้กับตลาดนะท่านก็ไปพิจารณาดูหรือท่านก็มาดูแล้วเปรียบเทียบบางทีท่านไปเจอเฮ้ยอันนี้มันขาย 400,000 เว้ยไปเจอที่ขาย 300,000 เอ้าก็แล้วแต่ท่านถ้า 300,000 มันดีท่านก็ซื้อ 300,000 ได้ไม่มีใครบังคับท่านไม่มีใครว่าท่านนะแต่มันก็มีอีกบางประเภทเนี่ยจะไปดูอันนั้นมาเนี่ยไร่ละ 200,000 เองเนี่ยฉันต่อจาก 400,000 เหลือ 200,000 เท่าเขาแล้วกันไร่นึงอ้าวแล้วทำไมไม่ไปซื้อไร่ละ 200,000 แล้วมาซื้อ 400,000 ทำไมถูกไหมล่ะครับบางทีอย่าไปเปรียบกันที่มันไม่เหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยความเจ็บช้ำของเกษตรกรหรือคนขายที่เขาขายทำน้ำตาอยู่แล้วบางคนเนี่ยไปเหยียบย่ำเขาอะรู้ว่าเขาขายแย่อยู่แล้วก็ไปทำให้เขาต่ำสุดเหมือนบีบให้เขาไม่มีทางเลือกแล้วก็เขาจำเป็นต้องขายซึ่งมันไม่ผิดของการตลาดแต่บางทีมันผิดในเรื่องของความถูกต้องอันนี้ผมขออนุญาตพูดตรงๆอะนะช่วงนี้คืนฟอร์มไงคืนฟอร์มคือเป็นตัวตนปกตินะครับเวลามารีวิวกับที่อื่นก็จะเป็นตัวตนอีกปกติอีกแบบนึงในแนวเฮฮาปาร์ตี้สบายๆแต่ถ้ามารีวิวคนเดียวผมก็ต้องเป็นสไตล์อย่างเงี้ยนะครับสไตล์ที่คุยกันตรงๆนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องเอาคำพูดผมไปดัดจริตอ้อมโลกไม่เอาเอาตรงๆเลยนะครับอย่างที่บอกอันเนี้ยมันก็เป็นดินเหนียวดีมีเสียมีสุดเขตก็คือนู่นอะ ต้นไม้นู่นเลย นะต้นไม้นู่นเลยเนี่ยเห็นไหมมันติดบ้าน ข้างหน้าบ้านทุกคนนี่ติดถนนคอนกรีตหมดหน้าบ้านของทุกคนพวกนี้ผมถึงบอกว่า30 เมตรเราขึ้นคอนกรีตไง แล้ว ถ้าอากาศดีๆนะมองไปก็เห็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์แล้วมาแปลงนี้คือง่ายๆอ่ะท่านจับอนุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีอ่ะแล้วบวกมาอีก2 กิโลก็ถึงแปลงนี้นะครับมาจากกรุงเทพมาง่ายสุดก็มา340แล้วกัน340จะมาจากบางใหญ่บางบัวทองอ่ะนะ อันนี้ หันหน้าเข้าถนนทิศใต้นะที่ผมยืนอยู่เนี่ยออกถนนทางนู้นอ่ะทิศใต้ เนี่ยเขามีทรงมีเสาไว้หมดแล้วนะก็ลองมาดูเอาลองมาเป็นทางลงทางเลือกเอาแล้วกันเนาะ ก็ ต้องการข้อมูลอะไรก็ลองดูอันนี้เป็นคุดแดงนะคุดแดงนะครับ พร้อมโอนได้เลยใครสนใจก็มัดจำ15 วันนะ15 วันมัดจำเสร็จปุ๊บก็ไปนัดโอนที่สำนักงานที่ดินดอนเจดีย์ได้ ราคาบอกแล้วมันไม่ได้ลดไปกว่านี้แล้วนะครับมันไม่ได้ลดไปกว่านี้แล้วเขาก็อยากจะขายแพงกว่านี้แหละแต่ขายแพงกว่านี้มันขายยากเอาเลยเอาราคาตั้งมาเป็นราคาคุยนะครับถึงบอกไงบางคนว่าเอ้ยทำไมที่ลดราคาไม่ได้ของซื้อของขายต้องลดได้สิผมก็เถียงอ่ะก็เข้าไปเซเว่นก็ลองต่อให้หน่อยสิอ่ะแล้วก็ยังมาเถียงกับผมคู่ข้างคู่อีกเอ้ยอันนั้นมันของถูกเอาอย่างนี้แสดงว่าของแพงต้องต่อทุกอย่างเหรอมันไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่การ คุยกันมันอยู่ที่การพูดคุยนะครับ เพราะบางทีในเรื่องที่ อะไรที่มันไม่ถูกผมก็ต้องคุยกันหัวชนฝาว่ามันไม่ใช่นะครับอย่างอันนี้ผมก็บอกแล้วว่าราคามันแทบนิ่งแล้วเพราะเขาไม่ไหวแล้วนะครับพี่เขาซื้อไปประมาณ2 ปีกว่าแปลงนี้นะซื้อไป2 ปีกว่านะครับผมรีวิวเขาตอนนั้นเองแหละนะครับ2 ปีกว่าแล้วทีนี้พี่เขาตอนนั้นก็จะมาทำบ้านหลังเล็กๆขายในตรงเนี้ยทีนี้พี่เขาไม่ได้มาอยู่แล้วนะไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ขายเขาก็ขายราคาแทบที่ขายตอนนั้นที่ซื้อไปตอนนั้นนะครับภาษีมันก็แพงอีก โดน ภาษีธุรกิจจำเพาะเพราะอายุยังไม่เกิน5 ปีในการซื้อขายเขาก็ออกให้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยนี่คือเหตุและผลนะครับผมต้องบอกเอาข้อมูลตรงๆมาคุยกันนะครับเขาขายแทบเสมอทุนนะครับขาดทุนบางทีเนี่ย ขาดทุนบางคนเขาก็อยากจะขายเพื่อให้มันรีบขายไปแต่บางทีมันก็ต้องมี limit ของเขาอะนะครับ ข้างหลังเป็นร่องน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในที่จัดรูปนะที่จัดรูปคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาดูแลน้ำให้นะครับในโฉนดตรงถนนเนี่ยเขาจะเขียนว่า ทางของ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับไม่ต้องตกอกตกใจนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทั่วประเทศครุฑแดงก็จริงแต่เขาจะเขียนว่าที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแปลว่ากระทรวงเกษตรเขาดูน้ำมาให้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตจะมีข้อมูลตรงนี้เยอะนะครับ นัดหมายล่วงหน้า1 วันถ้าจะดูแปลงนี้นะครับขอรบกวนนัดหมายนิดนึงนะครับ เนี่ยก็มาสุดเขตตรงนี้ ก็ลึก200 เมตรอย่างที่บอกนะครับประมาณนะ เนี่ยอันนี้ธงล้มแล้วพายุมันเข้า เห็นธงไหมชมพูเนี่ยหลักเห็นไหมเนี่ย อันนู้นก็ยังมีหลักอยู่เลย หลักอยู่มุมป่านั่นแหละนี่ผมไม่อยากเดินไปเดี๋ยวหมามันเห่าตอนนี้หมามันไม่รู้ไปปลุกมันตื่นมาคราวนี้ก็ปวดหัวละนี่ก็คือผืนนี้ทั้งหมดเลย5 ไร่นะครับ 2.1 ล้านหรือราคาโดยเฉลี่ยก็400,000 กว่าบาท ดอนเจดีย์สุพรรณบุรีก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแปลงนะ หนักเบาประการใดต้องขอประทานอภัยผมขออนุญาตพูดตรงๆนะครับไม่อยากอ้อมค้อมนะปัจจุบันนี้ผมเห็นโลกสวยกันเยอะแล้วอะโลกสวยบางที ไม่เอาข้อมูลจริงๆมาคุยกันนะผมก็เลยบางทีมันก็มันอดไม่ได้นะผมขอเป็น สไตล์ผมดีกว่าเอาข้อมูลตรงๆมาคุยกันนะคำพูดคำจาอาจจะแสลงหูบ้างแต่เฮ้ยมันเป็นข้อมูลตรงๆดีกว่านะครับข้อมูลตรงๆคือพื้นที่อยู่ตรงนี้นี่อะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ว่าดีก็ว่าไม่ดีไม่ต้องมาหยอดคำหวานกันนะครับถ้าผมหยอดคำหวานกับท่านท่านหลงกลซื้อไปสุดท้ายถ้าที่มันไม่ดีจริงท่านก็เอาที่นี้ไปโอบกอดไว้กับน้ำตานะเอาโฉนดไปนอนกอดนะเงินท่านก็จ่ายให้คนขายไปหมดแล้วนะครับทีนี้ท่านก็นอนกอดโฉนดร้องไห้ไปเถอะนะครับเวลาถ้าที่มันมีปัญหานะครับหรืออนาคตจะขายก็ขายยากซื้อที่บางทีอย่าไปดูถูกสุดเผื่อบ้างดิ2 ปี 3 ปีจะขายเงี้ย ไปซื้อถูกสุดบางทีราคามันไม่ขึ้นมันมีแต่ราคาลงเหมือนรถยนต์น่ะบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยซื้อแล้วราคาตกพรวดซื้อวันนี้1 ล้านพรุ่งนี้เหลือ500,000ก็มีนะครับทั้งที่ป้ายแดงอยู่ดีๆก็นั่นแหละเพราะฉะนั้นที่ดินเนี่ยอย่าไปซื้อเลือกถูกสุดซื้อที่มัน กลางๆสามารถขายตลาดได้ในอนาคตนะครับและขายได้เร็วนะครับไม่ต้องติดมือเผื่อไม่แน่นอนหรอกคนเราเผื่อไปได้เจอแปลงที่ดีกว่าแล้วขาย เพื่อไปซื้อแปลงใหม่ อ่ะโอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์999ให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยคำพูดคำจาผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยด้วยนะครับเจตนาคือให้ท่านได้ข้อมูลที่ตรงๆ อ่ะผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วนะสวัสดีครับ